สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับพี่ต่อเหมือนเดิมนะวันนี้เรากลับมาในช่วงของ YOUTUBERS สายยาจกนะครับผมที่ห่างหายไปประมาณครึ่งปีน่าจะได้นะครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวลองกลับมาทำกันนิดนึงนะเปลี่ยนคอนเทนต์กันอีกสักนิดหนึ่ง
Feeling shitty in my bed, didn't take my fucking meds. Hyper pop up in my ears, everything just disappears. Don't wanna be someone else, just don't wanna hate myself, just don't wanna hate myself. Said I wanna feel good.
นะครับผมวันนี้เดี๋ยวพี่จะมาทำเป็น ลวกหนวดหมึกนะครับเพราะว่าของพี่เนี่ยมันเป็นร้านขายปลาหมึกสดอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะฮะมันก็จะมีแบบหนวดนะที่มันเหลือๆอะไรประมาณนี้นะเดี๋ยวพี่จะมาลวกนะครับแล้วก็ทำเมนูอะไรให้ดูกันนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมโอเคนะครับอันนี้ก็เป็นหมึกที่เหลือจากที่เมียพี่ไม่ได้ใช้นะครับพี่ก็จะเอามา ทำกินนะครับผมกินได้แค่ของเหลือนะครับเมียพี่บอกนะครับผมอันนี้ก็เป็นหนวดหมึกนะครับในภาษาการซื้อขายเนี่ยเขาเรียกว่าหนวดหมึกเบบี้นะครับผม พี่ก็ล้างทำความสะอาดแล้วนะครับเดี๋ยวพี่จะตักลงไปลวกในหม้อน้ำร้อนนะฮะก็ตะกี้นี้เอานิ้วจุ่มลงไปแล้วนะครับก็คือร้อน นะลองจุ่มแล้ว นะก็ลวกสักพักหนึ่งนะให้รู้สึกว่าหมึกเนี่ยมัน เป็นชิ้นเป็นตัวอะไรแบบนี้นะนี่เห็นปะ เห็นแล้วก็ถ่ายอยู่นะครับผมโอเคหลังจากที่ลวกประมาณนี้แล้วนะครับก็ให้ย้ายมาที่อีกหม้อหนึ่งนะเป็นหม้อน้ำเย็นนะครับที่เตรียมไว้นะมันจะทำการ knocking นะครับ knocking หมึกของเรานะครับผม โอเคเดี๋ยวขอลวกให้เสร็จสิ้นที่เตรียมไว้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะ มาทำเมนูอะไรต่อไปเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันนะครับผม และนี่คือนะครับหนวดหมึกที่ลวกแล้วก็แกะขี้แกะตา แกะฟันอะไรมันออกแล้วนะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับทำไมมันเยอะจังวะ จะกินหมดไหมเนี่ย โอเคเดี๋ยวมาดูเมนูของเรากันเลยแล้วกันนะฮะ นี่ฮะและนี่คือเมนูของเรานั่นเองก็คือมาม่านั่นเองนะครับเรียกว่าเป็นมาม่าหม้อไฟนะใส่กับผักบุ้งที่แถมส้มตำมานะครับผมเนาะ <laughs> นะไม่อยากใส่ผักเยอะนะฮะเพราะว่าหนวดเราค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมเนาะนี่ดู นะครับ หนวดกับหม้อนี่คือ ไม่สมดุลกันเลยนะฮะนี่นะครับก็ ใส่ เขาเรียกอะไรหนวดปลาหมึกนะครับไปบ้างแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวนี่เดี๋ยวพี่จะใส่เพิ่มเติมนะครับผมนี่นะเดี๋ยวพี่จะใส่เพิ่มเติมนะฮะให้มันดูแบบ เยอะๆหน่อยนะครับยังไงก็ต้องกินให้หมดอยู่แล้ว นะครับผม นี่เลยเห็นป่ะ หนวดหมึก เยอะๆไปเลย นะครับผมโอเค นะฮะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับมาม่าหนวดหมึกของเรานะครับก็รูปร่างประมาณนั้นแหละนะครับคงไม่ได้กินให้ดูนะครับเพราะว่ามันมืดแล้วนะครับโทรศัพท์มัน ไม่สามารถรับแสงที่สว่างชัดเจนได้นะครับโอเคก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศนะครับหรือว่าหม้อเพิ่มเติมให้ดูนะครับผมโอเคสำหรับ YOUTUBERS สายยจกวันนี้นะครับมาม่าหม้อไฟเหมือนเดิมนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายทุกคน โอเคตอนแรกนะว่าจะไม่กินให้ดูนะครับแต่ว่าพอลองถ่ายดูแล้วนะมันพอเห็นนะมันพอเห็นได้นะครับโอเคเดี๋ยวพี่จะตักให้ดูนะครับอันนี้ก็คือเป็นมาม่าที่พี่ทำไว้นะครับผมนี่มีทั้งหนวดมาม่าเนี่ยไม่ค่อยมีหรอกมีแต่หนวดหมึกซะส่วนใหญ่นะครับผมนี่เดี๋ยวพี่ตักใส่จานของพี่เองนะ ใส่ถ้วยของพี่เองนะครับ ไม่เลอะเทอะจังวะ โอเค นะฮะก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวพี่จะหาที่เป็นหนวดให้ดูนะนี่เห็นป่ะ อันนี้คือเป็นหนวดเลยนะเป็นหนวดหมึกนะฮะนี่เห็นป่ะเป็นหัวหัวแบบนี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวพี่จะลองกินให้ดูนะนี่ สุดเลยฮะสุดเลย เพราะว่าหนวดอันนี้นะครับมันไม่ได้เป็นหนวดที่เหนียวนะเหมือนกับหนวดทั่วไปนะครับมันเป็นหนวดเบบี้นะมันจะรู้สึกว่ากรอบๆนะครับกินกรอบๆนุ่มๆอะไรประมาณนี้นะ โอเค ก็อร่อยมากนะครับใครอยาก ลองทำกินดูนะไปลองหาซื้อเอาแล้วกันนะให้พ่อให้แม่ไปหาซื้อเอานะ โอเคสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลากันไปจริงๆแล้วนะครับผมบ๊ายบาย อร่อยอ่ะ <laughs>